สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันในรายการกูว่าแล้วมากับดวงนะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันเรื่องราวของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะในวันเสาร์ที่ 19 กันยายนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคัดฟุตบอลเรียกว่าเป็นคู่ทีเด็ดมาฝากกันนะ โดยผมนะครับลุงป๊อปแฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลโลก 2018 นะครับวันนี้ก็อยู่กับอาจารย์
แสงมิ่งโป๊ยเซียนไพ่
แสงมิ่งโอเชียนไพพลังจิตนะชื่อจะยาวไปไหนเนี่ยเป็นทางรถไฟเลย
จิตครับ นิดนึงนิดนึงตัวเลขดี
อาจจะขอเรียกอาจารย์โป๊ยเซียนแล้วกันเนาะ
ได้ครับพี่ได้ครับนะ
นะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเสาร์นี้นี่เลยว่ามีเตะหลายคู่เลย แต่ขออนุญาตคัดมาฝากกัน 2 คู่แล้วกันเนาะที่เป็นเรียกว่าเป็นทีมใหญ่ลงสนามฟาดแข่งกันนะฮะก็เดี๋ยวทางอาจารย์ โป๊ยเซียนเนี่ยก็จะดูเรื่องของลัคนาดวงเกิดของผู้จัดการทีมนะ
อ่ะ
ว่า ของผู้จัดการของทีมไหนเนี่ยมีภาษีดีกว่า
อืม
น่าจะพาทีมคว้าชัยชนะได้อย่างไรอะไรกันนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกกันก่อนเลยวันเสาร์นี้นะฮะก็มีคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะลงสนามเตะในศึกพรีเมียร์ลีกเป็นนัดแรกนะหลังจากเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ก่อนเนี่ยได้พักเป็นเรียกว่าเป็นกรณีพิเศษไปไม่ต้องลงเตะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่แมนยูจะลงสนาม จะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะก็เป็นทีมจากกรุงลอนดอนนัดเปิดสนามนัดแรกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบุกเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันไปได้1-0นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะก็ขอเริ่มที่แมนยูก่อนแล้วกันเนาะ
อือฮึ
มาแมนยูนัดนี้นี่ก็ต้องบอกว่าพวกผู้เล่นเนี่ยก่อนเกมมีปัญหาหลายๆอย่างนะในเรื่องที่ว่าเรื่องของสภาพความฟิตของนักเตะหลายๆคนเพิ่งกลับมาจากช่วงพักผ่อนนะหลังจากที่กำศึกหนักจากฤดูกาลก่อนนี่โอ้โหเรียกว่าโชกโชนเลยทีเดียวนะครับว่ากันว่าก่อนเกมนัดนี้เนี่ยต้องรอเช็คสภาพความฟิตนักเตะตัวหลักถึง11คนเลยทีเดียวนะโหเรียกว่าจะเยอะไปไหนเนี่ย
อือฮึ
แล้วเกมนี้เนี่ยปอ ป็อกบาไม่น่าจะได้ลงสนามนะครับหลังจากที่เพิ่งหายป่วยโควิดมานะก็ก่อนเกมเนี่ยทางด้านของกุนซือโอเล่กุนนาโซชาก็บอกเราว่า ไม่น่าจะลงได้เนื่องจากเนี่ยเพิ่งหายป่วยมาแล้วก็เพิ่งกลับมาซ้อมสภาพความฟิตไม่น่าจะได้จึงน่าจะเปิดโอกาสให้ทางด้านของนักเตะตัวใหม่นะครับคือทางด้านของดอนนี่ฟานเดอเบกน่าจะได้ประเดิมสนามนัดนี้เป็นเกมแรกเลยนะครับคาดว่า 11 ตัวจริงของแมนยูเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะนี้นะผู้รักษาประตูดาวิดเดเกอา กองหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับกับทางด้านของวิกเตอร์เลนเดเลฟ แบ็กซ้ายแบ็กขวานี่ใช้ทางด้านของอารอนวาบิซากาแล้วก็ลุคชอส่วนกองกลางเนี่ยน่าจะให้ทางด้านของดอนนี่ฟานเดอเบกนะครับประสานงานจากทางด้านของสกอตแม็กโทมิเน่ส่วนแนวรุกเนี่ยยังคงมีทางด้านของบรูโน่เฟร์นันเดสนะน่าจะผ่านความฟิตมาได้เพิ่งกลับมาอังกฤษหลังจากที่ไปเฝ้าภรรยาคลอดลูกมาเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนริมเส้นสองฝั่งเนี่ยดานิเอลเจมส์น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกับอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นทางด้านของมาคัสแรดฟอร์ดส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้ทางด้านของอองโตนี่มาเซียลนั่นเองครับ ส่วนทางด้านของทีมเยือนคริสตัลพาเลซนี่นัดประเดิมสนามทำผลงานได้เยี่ยมเลยทีเดียว เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาได้1-0นะครับ เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าพาเลซนักเตะเจ็บบานตะเกียงเลยนะ แต่ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการจัดทีมสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าพาเลซเนี่ยเป็นทีมที่มีนักเตะให้เลือกใช้งานเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไปดูตัวจริงที่น่าจะคาดว่าลงสนามนะ ผู้รักษาประตูก็น่าจะใช้ทางด้านของวิเซนเต้ เกวต้านะครับ กองหลังนี่ยังมีสกอตแดนเป็นตัวหลักนะ ส่วนกองกลางเนี่ยใช้ทางด้านของเจมส์แม็กอาเธอร์เป็นตัวคุมเกมคู่กับทางด้านของ เจมส์แม็กกาตี้นะครับ ส่วนแนวรุกเนี่ย มิชีบัชโชยี่ที่ยืมตัวมาจากเชลซี น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงคู่กับทางด้านของจอร์แดนอายูนั่นเองนะนั่นก็คือความพร้อมของทั้งสองทีมทั้งแมนยูแล้วก็คริสตัลพาเลซนะครับ ว่าน่าจะส่งใครลงสนามบ้าง เดี๋ยวไปดูเรื่องของ
เรื่องของดวง
ดวงผู้จัดการทีมทั้งสองทีมเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง และจะสามารถที่จะเกื้อหนุนให้ทีมคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับ
วันนี้เดี๋ยวผมมีแถมละกัน เราดูอ่ะหลักๆเนี่ยเราดูในส่วนของเขาเรียกผู้จัดการเนาะหรือความแบบตัว
ครับ
leader เนาะ
อ่า
เหมือนกับแบบเป็นแม่ทัพหลักนะ
อ่า
ก็แต่ผมมองว่าแมตช์เนี้ยหรือจะให้นิ่งและให้มันชัดอีกอ่ะมันต้องดูในส่วนของดวงของแบบว่าของทีม
ครับ
นะครับพลังของทีม อ่ะเอาแมนยูก่อนเลยนะครับผมออกตัวเลยนะผมไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลอะไรมากมายนะมีความรู้เรื่องดวงนะผมจะชี้แล้วก็แบบเจาะให้เห็นแล้วแบบว่าแบบชี้ให้ชัดเลยนะว่าลูกกลมๆเนี่ย
อืม
ลูกไหนแมตช์ไหนหรือแบบทีมไหนเนี่ยจะเข้าเป้าที่สุดในเวของการดูดวงนะครับโอเคผมดูภาพรวมของทีมแมนยูก่อนนะครับในการเสี่ยงทายแล้วก็ดูนะครับ
ครับ แมนยูนี่ก็อยู่ภายใต้การคุมทัพของโอเล่กุนนาร์โซชานะครับ
เขาเกิดวันที่ 26 กุมภาพันธ์
อืม
1973 ตอนนี้อายุ 47 ย่างเข้า 48 ละ
อืม
ปีหน้านะฮะ
ครับ
ในส่วนของทีมเนี่ยเขาถามบอกเลยว่ามีความตึงเครียด ทีมมีความตึงเครียดและความพร้อมเนี่ยไม่ชัดเจนแต่ทีมนี้มีอย่างหนึ่งนะคือบอกว่า เขาเรียกว่ามีแบบไม้เด็ดไม้ตาย
อืม
มีแบบว่าลูกปาฏิหาริย์ลูกฟุกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ด้วยความที่แบบว่าความเก่าเกมอันเนี้ยในการดวงของทีมนะฮะความเก่าเกมสูงมาก
ครับ อืม
แต่พอเราดูเรื่องของในส่วนของแม่ทัพเนี่ย
อืม
อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเขาบอกเลยว่าแมตช์เนี้ย เขาแพ้ไม่ได้
หน้าไพ่เป็นไงบ้าง
หน้าไพ่อะครับบอกว่าแพ้ไม่ได้หน้าไพ่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลยได้ Devil จริงๆบอกเลยว่า
รีวิว
Devil ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะ
อืม
บอกเลยว่า ไม่ได้ด้วยเลขเอาด้วยกลน่ะไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาคาถา
<laughs> อ่า
คือด้วยความประสบการณ์ของเขาไง
ครับ
เขาบอกเลยว่าเขาไม่ได้มองแค่ว่าลูกกลมๆว่าจะเตะตามไหนนะอันนี้ผมมองในรูปแบบนะแต่เขาอาจจะมีกลเม็ดที่แบบเด็ดอะ
อืม อืม
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะงัดอะ
อ่า
ไม่ใช่ไม่อาจจะเป็นผมไม่รู้นะเขาวางใครแต่วางเกมโดยคู่ต่อสู้เนี่ยไม่รู้แน่ว่าเฮ้ยมันมาลุกนี้เหรอวะ
ครับแล้ว
มีการชิงไหวชิงพริบแบบไม่ธรรมดา
แมนยูนี่ถ้าเป็นฉายาภาษาอังกฤษนี่คือ Red Devil
อ่ะ
โอ้แล้วได้ไพ่ Red Devil ด้วยนะ
ใช่เข้า Devil นะ
เออนะ
ต่อไปอีก ก็คือ
ก็คือแมนยูก็ต้องบอกว่าในเกมอุ่นแข้งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ได้ลงแต่เตะพรีเมียร์ลีกก็จริงนะแต่จัดเกมเรียกว่าเป็น pre-season อุ่นแข้งไปปรากฏว่าบุกไปแพ้แอสตันวิลล่ามา 1-0 แต่ก็นัดนั้นเนี่ยต้องบอกว่าผู้เล่นตัวหลักแทบไม่ได้ลงสนามเลยใช้ตัวสำรองซะเป็นส่วนใหญ่นะเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมลงสนามอย่างเป็นทางการแบบจริงจังเป็นนัดแรก นะครับก็ดูแล้วนี่ถ้าดูจากลัคนาดูจากไพ่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า แมนยูสภาพอาจจะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่
ไม่พร้อมครับ มีการป่วยเรื้อรังนะแต่เขามีบางอย่างที่ผมบอกไงเขามีแบบ
อืม
มีไม้ตายอ่ะ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในส่วนนี้เขาได้ไพ่อีกตัวหนึ่งผมไม่ได้บอกไปคือราชินีพระจันทร์เขามีแอบแฝงเลนว่าอาจจะไม่ใช้ตัวจริงแต่เป็นตัวเด็ด ตัวลวงตัวหลอก
อืม อืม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 
อันเนี้ยไม่รู้มันเหมือนกับว่าการวางเกมของเขาเนี่ยอีกฝั่งตรงข้ามอ่ะวางเกมยากมากนะ
ครับ
จะเอาตัวจริงลงไปหมดหรือ เพื่อจะแบบเซฟอันเนี้ยผมไม่รู้ในกลไกของการแข่งขันนะแต่ผมเลยว่าเขาบอกเลยว่าเขาไม่ธรรมดาแมนยูไม่ธรรมดามากบอกเลย
อืม อ่า อืม ก็อาจจะมีสำรองจากพวกทีเด็ดจากพวกสำรองอะไรงั้น
เหลือเผลอๆอะข่าวที่ลุงรู้อาจจะเป็นข่าวลวงด้วย
อ่า โอเค
นะ
เพราะว่ามันก็มีความที่ว่าข่าวที่ออกมามันก็กักกักหน่อยนะข่าวบอกว่าอาจจะต้องรอเช็คสภาพความฟิตนักเตะถึง11คนนั่นมันทั้งทีมเลยนะนั่นน่ะ
อ่ะแล้วทำไมถึงบอกอย่างนั้นน่ะ
เออก็นั่นน่ะสิ
แล้วพอ Devil เรารู้อยู่แล้วว่าความเป็น Devil เนี่ยคือปีศาจอ่ะ
เออ
ลวงหลอกอำพรางเนี่ย
เออก็เป็นไปได้นะ
ไม่ชัด แต่เขาด้วยแฝงเลนด้วย Emperor เขาบอกเลยว่าเก็บได้เขาเก็บนะความหมายคือเขาไม่ปาณีนะ
อ่า
แล้วก็ถามว่าเจ้าเกณฑ์ชะตาเนี่ยบอกเลยว่าถามว่าแบบนี้ล้มไม่ได้เพราะว่า
อืม
ผมว่าเขาโดนกดดันเล็กๆแต่ไม่มาก
ครับ อืม
แต่ตอนนี้เขาเหมือนกับว่าเล่นเกมให้ทางทีมด้วยนะเขาเหมือนกับว่าวางกลยุทธ์วางอุบายอ่ะ
ครับ
คนนี้ผมบอกเลยว่าลึก
อืมนะ
โอเล่ใช่ไหม
โอเล่กุนนาโซชา
ลึกลึกลึก
นะ
นะฮะ
หลายๆคนจะเรียกเป็นว่าน้าลูกอมโอเล่ไงโอเล่
โอเล่นะลูกอมนะ
<laughs> นะอ่ะส่วนทีมเยือนนะครับอยู่ภายใต้การคุมทีมของปู่ลอยนะเรียกปู่เลยนะ
โอ้นะ73นี่เกิด9 สิงหาคม1947อายุ73
อย่าลอยฮอตสัน นะไม่ยอมกลับบ้านไปเลี้ยงหลานทันที
นั่นสิ
ยังทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมอยู่
อาจจะเป็นเสือซ่อนเล็บก็ได้นะเก่าเกมไงเก่าเกมเรามาดูกันนะผมดูในภาพรวมของทีมก่อนนะ
นะ ครับ
โอ้ย
อ่า
สู้ยิบตา แต่ทีมเนี้ยบอกได้เลยว่ากำลังใจอ่ะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่ากำลังใจอ่ะดี
อืม
ได้เลเวอร์นะกำลังใจในทีมอ่ะดี
ก็อาจจะเป็นเพราะนัดแรกนะนัดประเดิมสนามชนะมา
ดี
1-0 ชนะเซาท์แฮมป์ตัน
กำลังใจดี
อาจจะกำลังใจดี
นะ
อ่า
แล้วก็พอดูบอกว่า ของ ในส่วนของ แม่ทัพ
ครับ
แม่ทัพบอกเลยว่าไพ่อะได้ตัวจัสติก เล่นอย่าง play safe มาก แมตช์เนี้ยไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าอาจจะตามที่ผมทำนายเลยนะเขาบอกว่าเสมอกูก็หรูหราละ
ครับ
อ่ะ
แต่จริงๆนะถ้าว่าไปแล้วคริสตัลพาเลซเนี่ยเป็นทีมเรียกว่าเป็นทีมไม้เบื่อไม้เมาของแมนยูนะเมื่อฤดูกาลที่แล้วต้องย้อนนิดนึงนะพบกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แหละคริสตัลพาเลซบุกมาชนะแมนยู2-1
อืม
เออนะ
นะลูกอมนะ
<laughs> สำหรับคู่นี้นะครับก็อัตราต่อรองนะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหนือกว่า 1.5 1.5 ก็คือต้องชนะ2ลูกนะถ้าใครเชียร์แมนยูนะต้องชนะ2ลูกขึ้นไปถึงจะได้เฮถ้า1ลูก
อืม อืม อืม
ตาย
ได้
นะ
แต่ผมดูจากไอเนี้ยดวงของ e x t e r n Palace เนี่ยมันบอกว่าเสมอเราก็ได้ลูกทีมจ๋ามันพูดอย่างนี้นะแต่สู้เต็มที่ไม่ต้องกดดันเรามากับดวง
ครับ
อืม
ก็ดูแล้วน่าจะไปทางคริสตัลพาเลซ
ตอนนี้นะถ้าถามนะด้วยพลังนะพลังแบบว่าความกดดันพลังร้ายกาจแมนยู
แมนยู
อ่ะลุงป๊อปว่าไง
ผมเชื่อว่ามาเกมเนี้ย
ตามดวงผมมองว่าแมนยู
โอเค ตามดวงคือแมนยูคิดว่าแมนยูจะชนะถึง2ลูก
อืม คิดว่าอย่างนั้น
โอเคผมมองว่าเกมเนี้ย
เป๊ะอ่ะ
ผมว่าเกมเนี้ยแมนยูชนะแต่ชนะไม่ขาด
อืม ไม่ขาด
ใช่ตามข้อมูลนะเท่าที่ดูจาก
อืม
line up ตัวผู้เล่นเนี่ยแมนยูเล่นนัดแรกด้วยนัดแรกในพรีเมียร์ลีกนะ
อืม
มันก็เลยอาจจะยังไม่ลงตัวสักเท่าไหร่แต่เชื่อว่ามีทีเด็ดพอที่จะเอาชนะไปได้
อืม
แต่จะเฉือนแค่ลูกเดียว
อืม
ส่วนอีกคู่หนึ่งที่หยิบมาฝากกันนะครับก็เป็นตอนเตะเวลาตอนตี 2นะอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นช่วงค่ำของ คืนวันเสาร์คาบเกี่ยวกับเช้าวันอาทิตย์
ตามหลักโหราศาสตร์ถ้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นยังเป็นคืนวันเสาร์
ก็เป็นคู่ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะเปิดบ้านเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยรับการไปเยือนของเวสต์แฮมนะครับ
อือฮึ
ก็คู่นี้ก็ถือว่าเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของทีมร่วมเมืองหลวงของอังกฤษเลยก็ว่าได้นะก็ไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับอาร์เซนอลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เล่นในบุกไปเยือนฟูลแลมทีมน้องใหม่นะโชว์ฟอร์มเด็ดเลยทีเดียวบุกไปชนะฟูลแลมได้ถึง3-0เลยทีเดียวนะก็คาดว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ยังพร้อมจัดผู้เล่นทัพใหญ่ลงสนามนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ยังมีนักเตะได้รับบาดเจ็บหลายคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโซเกติสก็ดีนะดาวิดหลุยส์เกมนี้จะไม่ได้ลงนะครับมีปัญหาบาดเจ็บอยู่แต่มีโอกาสได้ทางด้านของกรานิตซาก้ากลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่ง11 ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลที่คาดว่าจะลงสนามนะครับก็เริ่มจากผู้รักษาประตูนะแบนเลโน่นะครับจะเป็นมือหนึ่งหลังจากที่เอมิเลียโนมาร์ติเนสมือ2จอมหนึกนะย้ายทีมออกไปแล้วนะครับก็จะให้แบนเลโน่เป็นมือหนึ่งต่อไป แนวรับ 3 คนนะก็น่าจะใช้ทางด้านของกาเบรียลนะครับกองหลังตัวใหม่เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประเดิมสนามนัดแรกยิงประตูได้ด้วยเรียกว่าฟอร์มหรูเลยทีเดียวจะยืนประสานงานกับทางด้านของคีรันเทนี่และทางด้านของร็อบโฮลดิ้ง ส่วนคู่กองกลางนะก็คาดว่าจะใช้ทางด้านของโมฮัมเหม็ดเอเนนี่นะครับยืนคู่กับทางด้านของแดนนี่เซบายอสส่วนตัวริมเส้นทั้งสองฝั่งเนี่ยน่าจะใช้ทางด้านของมิลันนายนะครับกับทางด้านของเฮกเตอร์เบเยรินส่วนสามประสานในแนวรุกนะก็น่าจะยึดจากนัดที่แล้วนะครับก็มีทางด้านของวิลเลียนนะนัดที่แล้วนี่แอสซิสต์ไป2ประตูเลยทีเดียวนะเพิ่งย้ายมาจากเชลซีย้ายฟรีด้วยนะของฟรีแต่ว่าเก่าประสบการณ์ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของอเล็กซองลากาเซตส่วนอีกคนหนึ่งคือเปียร์เอมิกโอบาบิยองกัปตันทีมที่เพิ่งต่อสัญญาใหม่ออกไป3ปีเลยนะเรียกว่ากะอยู่เป็นตำนานกันไปเลยนะครับ ส่วนทางด้านของทีมเยือนเวสต์แฮม นัดที่แล้วนี่ก็ฟอร์มไม่ดีนะครับแพ้ให้กับนิวคาสเซิลคาบ้านเลยนะ0-2นะเกมนี้เวสต์แฮมก็จัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามได้นะครับไม่มีนักเตะได้รับบาดเจ็บเลยนะครับก็คาดว่าพวกตัวหลักๆนะครับจะได้ลงสนามเหมือนเดิมนะครับทางด้านของเวสต์แฮมเนี่ยจะมาด้วยแผนการเล่น 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยยังใช้ฟาเบียนสกี้นะครับเด็กเก่าอาร์เซนอลด้วยนะลงสนามเป็นมือหนึ่งเหมือนเดิมแนวรับเนี่ยก็น่าจะยังมีทางด้านของอังเจโล อโปนานะครับยืนเป็นกองหลังตัวหลักคู่กองกลางเนี่ยดีแคร์ไลส์นะน่าจะยืนคู่กับทางด้านของโทมัสซูเซก ส่วนแนวรุกเนี่ยยังมีทางด้านของฟิลิเป้แอนเดอร์สันแล้วก็ทางด้านของกองหน้านี่ใช้ทางด้านของเซบาสเตียนเอแลนะครับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะคู่นี้นี่ก็จะลงเตะในเวลาตี 2นะครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของดวงชะตาของผู้จัดการทั้งสองทีมเนี่ยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็เริ่มจากกันที่อาร์เซนอลนะอยู่ภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้ากุนซือชาวสเปนนะครับ
อ่ะ อาร์เซนอลนะครับ เมื่อกี้ผมเช็คแล้วนะครับภาพรวมทีมนะครับก็ยังอยู่ที่ความอุดมสมบูรณ์หมายความว่าค่อนข้างแข็งแรงกันเป็นส่วนใหญ่นะภาพรวมส่วนดวงชะตาของมิเกล
ครับ อาร์เตต้า
นะก็อยู่ที่ว่าเครียดแต่ยังมีความหวังแล้วก็มีชัย นะฮะ
เกิดวันที่เท่าไหร่
เกิดวันที่ 26 มีนา 1982 ยังหนุ่มแน่นอยู่
โอ้38เองนะ
ใช่พลังวังชาดีมากอยู่นะครับ
อืม
ก็ถามว่าใน mission ของเขาเนี่ยเป็นคนเห็นอย่างนี้เป็นคนซีเรียสนะ
อืม
ผมไม่รู้เขาเป็นคนยังไงนะแต่ค่อนข้างเป็นคนซีเรียสนะหนุ่มๆเนี่ยอีเจ้าเนี่ยซีเรียสพอผ่านมา
ก็ซีเรียสนะ
อีกเวสต์แฮมใช่ไหม
เวสต์แฮมครับ
ภาพรวมของทีมอ่ะไอทีมเนี้ยป่วยผมบอกเลย
ปวด
ผมไม่รู้ว่าแต่ป่วยจริงนะเจ็บมีการเจ็บเพราะอะไรเพราะได้ไพ่นี่ตัวนี้เลยเมื่อกี้เช็ค
อืม อืม
Tower นะครับแล้วก็ได้ไพ่ของความไม่เที่ยง 50-50 อ่ะ
เวสต์แฮมอยู่ภายใต้การคุมทีมของเดวิดมอย
อือฮึ
นะก็เกิดวันที่
25 เมษายน 1963 ปีนี้อายุ 57 แต่เขายัง้ดูแข็งแรงแต่ด้วยดวงเขาอะภายใต้ความแข็งแกร่งของใบหน้าดวงช่วงนี้เขาอ่อน
โอ้57โอ้เดวิดมอย โอ เออดูยังหนุ่มอยู่เลยนะ ครับ อืม
ดวงช่วงนี้เขาอ่อนนะเพราะว่าดวงทีมก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ย แทงแมนเลยเหรอโอ้
เครียดนะ อีกทีมเนี้ยเครียดนะเขาถามว่าย้อนกลับกันเนี่ยแบบว่าแบบเฮ้ยมันจะพอฟัดพอเหวี่ยงไหมทีมนี้เนี่ยผมเทไปเลย อาร์เซนอล for sure
แทงแมนนี่คือไพ่แย่เลยใช่ไหมถือว่าแย่เลยใช่ไหม
ไพ่เครียดกังวล
เออ ส่วนอาร์เซนอลนี่ไพ่เด็ดคืออะไร
ไม่ Death
เดด
Death แต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ตายนะ Death ตัวเนี้ยคือความรุนแรง
อืม
Death กับ Devil เนี่ยความหมายก็คือความเหมือนกับทูตแห่งความตายทูตแห่งอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาใส่
ครับ
dark นะลูกอมนะ
<laughs> คู่นี้ก่อนลงสนามอาร์เซนอลเหนือกว่า 1.0 คือถ้าชนะ1ลูกอาร์เซนอลก็ไม่ได้ไม่เรียกว่าไม่
ไม่ขาด
ได้ไม่เสียอะไรก็นิ่งๆกันไปก็เจ้ากันไปแต่ถ้าอาร์เซนอลชนะมากกว่า1ประตูเช่น 2-0 ขึ้นไปอาร์เซนอลก็เฮกันไป
ผมว่าชนะ
ขาดใช่ไหม
มีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์
นะ
สองน่าจะได้
มีเซอร์ไพรส์คือยังไงมีเซอร์ไพรส์คือขาดหรือยังไง
มันค่อนข้างขาดอ่ะเพราะว่าอีกเจ้าชะตาหนึ่งเดวิดมอยและทีมอ่ะมันผมว่าแบบฟอร์มไม่ดีเลยอ่ะ เออ ป่วยอ่ะ
โอ้ย อ่ะทางด้านอาจารย์โปรเซียก็เชื่อว่าอาร์เซนอลชนะขาดนะน่าจะเกิน1ลูก
ครับ
ส่วนทางผมนี่ถ้าดูจาก line up แล้วต้องบอกว่าอาร์เซนอลมีทีเด็ดมากกว่านะเกมนี้เชื่อว่าอาร์เซนอลจะชนะแน่นอน แล้วก็น่าจะยิงเกิน1ประตูด้วยต่อให้ยิงไม่เกิน1ลูกก็เรียกว่าเจ้าเจ้าเลิกลากันไปวัดวาอะไรอย่างนั้น
อือฮึ
ก็สำหรับวันเสาร์นี้นะครับมีเตะทั้งหมด4คู่นะในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็เริ่มต้นกันที่คู่ของ 6:30 นนะครับเอเวอร์ตันจะพบกับทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนส่วนคู่3ทุ่มลีดส์ยูไนเต็ดจะพบกับฟูลแลม คู่5ทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับคริสตัลพาเลซและคู่ตี 2นะครับเวสต์แฮมอาร์เซนอลนะครับจะพบกับเวสต์แฮมนะก็ลุ้นติดตามเชียร์ติดตามลุ้นกันได้ครับสำหรับพรีเมียร์ลีกในวันเสาร์นี้นะครับก็ขอให้เชียร์บอลกันให้สนุกกันละกันนะแล้วมาพบกันใหม่นะครับในรายการกูว่าแล้วมากับดวงสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ